สวัสดีทักทายวันหยุดสุดสัปดาห์จ้าวันเสาร์นะคะ เราพ่อแม่ลูกนะคะ ก็ออกเดินทางอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเด็กน้อยไป เขาเรียกอะไรนะ ไปลองพลัง เราก็จะเดินเดินเดินเอานะคะ ไม่ได้ขับรถมานะ อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ ไม่ได้ไปสกีนะคะ ไม่ได้ไปเล่นสไลเดอร์หิมะอะไรทั้งนั้น เราจะเข้าไปเล่น พวกบ้านบอลอะไรอย่างนี้ เครื่องเล่นนะคะสำหรับเด็กนี่เราก็เข้ามาแล้ว เคยแต่แบบว่าเข็นน้องผ่านไปผ่านมา ไม่เคยเข้าข้างใน ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ไงคะ คิดว่ามันเหมือน อีเกีย แต่พอเข้าไปข้างในถือว่าโอเค ถือว่าใหญ่ ก็สำหรับเด็กนะคะ ต่ำกว่า2ปีฟรีค่ะทุกคน ไม่ต้องเสียตังค์ดีมากเนี่ย เดี๋ยวแม่คิดว่า วันไหนว่างๆเนี่ยเข็นรถเข็นเดินไป แล้วก็จ่ายเฉพาะผู้ใหญ่ดูแลลูกนะคะ เล่นกับลูกไปด้วย โอ้โห เหนื่อยมากวันนี้ แต่ก็สนุกดีค่ะ น้องนี่พลังเยอะมาก เขาก็มีอะไรให้เรียนรู้เยอะนะคะ มันเหมือนเป็นการออกกำลังกายทุกคน มีที่กระโดด มีที่ปีนป่าย โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาล <laughs> ใหญ่มาก เคยเห็นแต่ว่าอยู่ในสวีเดนไง สวีเดนไปเกาะดูเด็กเล่น สวีเดนก็ใหญ่ แต่ไม่คิดว่าข้างบ้านเราอ่ะมันจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้อยู่ตั้งนาน
มันสูงเกินไปนะคะหมาม้าไม่กล้าค่ะ
เพิ่งจะมารู้นะคะ เพื่อนก็บอกเข้าไปเข้าไปเนี่ย
เอามาวิ่งมาค่ะ
ก็เข็นลูกสมัยก่อนเข็นลูก
น้องน้อง
ออกกำลังกาย เข็นลูกนอนนะคะ กับอากาศบริสุทธิ์ เขาก็บอกเขาพาเด็กมาทุกอาทิตย์ แต่เราก็ไม่ได้สนใจไง เดี๋ยววันนี้เราลองไปกันดู มันดีอ่ะ มันดี มันมีอาหารด้วยทุกคน มีพร้อม โอ้โห เล่น แต่ว่าแม่เหนื่อยมาก แทบจะนอนอยู่น่ะ นี้เราก็สไลเดอร์กันลงมานะคะ
ทุกคนเราเหนื่อยมากมาเล่นเครื่องเล่นกับน้องเอลล่านะคะ น้องเอลล่าเล่นฟรีมาม่าโอป๊าป๊าจ่ายไป3คนละ39 โครน ตอนนี้เราก็อยู่กันในบ้านบอล โอ้ยเหนื่อย เล่นสไลเดอร์เล่น พาเด็กเล่นเนาะน่าจะมาทุกวันมันไม่ไกลจากบ้านนะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยมาไง เราคิดว่ามันเล็กๆมันก็ใหญ่สนุกดีทุกคน เดี๋ยวให้ไปดูน้องเอลล่านะคะ กล้องอยู่ตรงไหนเนี่ย เอลล่า โอ้เล่นบอลกับป๊าป๊า อันนี้เราอยู่กันใน บ้านบอลค่ะ ข้างหลังเป็นบอลใหญ่นะคะ โอ้โห เครื่องเล่นทุกคนใหญ่มาก เยอะมาก มันฟรีไง แล้วก็ <laughs> น่าจะพาลูกมาทุกวันเลยดูแล้วเนี่ย มาเล่น
<laughs> พ่อกับแม่ก็นั่งเฝ้านะคะพากันเหนื่อยค่ะทุกคนไม่ใช่อะไร ลูกก็โอ้โห เล่นกันไปจะ4 ชั่วโมงจ้า อันนี้พักผ่อนค่ะอยู่ในบ้านบอล คือสถานที่มันค่อนข้างกว้างแล้วก็คนมันก็เลยดูเหมือนมีน้อยที่จริงอ่ะเด็กเยอะมากเสียงดังโอ้โห แต่ว่าชอบมากอีตัวสไลเดอร์เนี่ยแต่มันก็สูงนะ แต่ก็มีความกลัวอยู่เด้อแม่นะคะกลัวไม่ใช่ลูกนะคะลูกจะลงอย่างเดียว
น้องเอลล่าจะไปกระโดดให้ดูค่ะไปเข้าไปข้างใน
เนาะ เล่นสนุกสนานเนี่ยตามจินตนาการเขานะคะมันก็จะมีโซนนะทุกคนมีโซนสำหรับเด็กเล็ก
เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในเลยค่ะไป jumping เลยไป
เด็กเล็กแล้วก็เด็กโตอ่ะ ลูกเราถือว่ายังน้อยอยู่ก็จะ ปล่อยให้ไปคนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องคอยดูนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะล้มอะไรอย่างนี้หรือว่ามีเด็กโตเขาวิ่งมาชนอะไรอย่างนี้นะคะเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เราก็ไปตรงกระโดด jumping jumping <laughs> เอ็นล่าชอบมาก เนี่ยแล้วก็มีที่ลอดนะคะปีนป่ายแม่ก็ตามก้นถ่ายรูปตามไปด้วยนะคะแล้วก็ เล่นกับน้องด้วยบางทีแล้วเหนื่อยอันนี้แม่พักนะคะนั่งอยู่คนละฝั่งให้ลูกเล่นคนเดียวเนี่ยพลังนางเยอะมากเล่นกันอย่างนี้นะคะโอ้โห โอ้โหทุกคน เด็กดูสิน้องก็ยังไม่ได้แบบว่า เป็นเด็กโตขนาดนั้นน่ะ <laughs> ไม่ใช่เด็กเล็กอยู่เลยโรงเรียนก็ยังไม่ได้ไปนะเนี่ย เพิ่งจะได้ปี5 เดือนนะคะเล่นไปเลยค่ะ
โอ้สูงมากเลยทุกคน
4 ชั่วโมง
เก่งมากเลยเนี่ย
โอ้โหยิ่งมีเพื่อนนะคะดู
ตอนแรกปีนไม่เป็นค่ะ
อีตัวปีนตรงเนี้ยเขาทำดีนะมันสูงมากเลยนะตอนแรกน้องเอลล่าปีนไม่เป็นนะงงๆเล่นไปเล่นมาปีนเป็นเฉยเลยเป็นทุกอย่างทีเนี้ย
สูงมาก
แม่จะบอกว่าไอตัวเนี้ยไอตัวลากๆขึ้นไปเนี่ยโอ้โหสนุกมากทุกคน ติดใจเด้ไม่ใช่เด็กก็ติดใจผู้ใหญ่ก็ติดใจเล่นกับลูกนะคะโอ้โหสนุกสนานนี่ พ่อก็สไลเดอร์ลงมาแล้วค่ะ พอพ่อลงมาแล้วก็แม่ขึ้นไปนะคะสลับกันโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก3 คนค่ะ <laughs> ดูนางหัวเราะยิ้มชอบใจ ไม่เคยกลัวอะไรนะคะวิ่งมีการเดินเดินไปด้วยนะ สนุกสนานค่ะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ